สวัสดีค่ะวันละเนาะวันนี้มากินหน่อไม้ทอดนะคะดู อันนี้หน่อไม้ไร่นะคะถ้าหากเก็บบอกว่าเกลี้จ้อเนาะบอกว่าเกลี้จ้อชื่อหนึ่งเด็กงานเนาะ รุ่นเนียงเหมือนเดิมแล้วก็มีผักนะคะ อันนี้ น้ำพริก น้ำพริกดำ วันนี้วันพระนะคะ ส่วนมากวันพระนี่จะไม่กินเนื้อสัตว์นะคะวันพระวันเดียวนะคะส่วนมากนอกนั้นกินบ้างไม่กินบ้างนะคะแล้วแต่แต่ว่าอันนี้ของน้องเขา นี่เป็นหน่อไม้นะคะหน่อไม้ น้ำพริกหน่อไม้หน่อไม้ต้นเนาะอย่าพามากันเลยหน่อไม้จ้อ อย่าภาษานี้อย่าพาไว้เกชมุยภาษานี้แต่ หน่อยเดี๋ยวจะมากินกับข้าวด้วยนะคะมีทับพ่อมีทับทำแบบเป็นน้ำพริกเลยนะคะ ใส่เข้าไปนะคะเยอะๆอย่างนี้เลย อร่อย อร่อยค่ะกินไหนกินได้แต่ว่าจะเป็นเส้นๆยาวๆอย่างนี้นะคะ กินค่ะ อืมอืม อืม อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ โอ้ยกลมนิดหน่อยแหละ ใส่น้ำพริกนี่ด้วย อือหือ ไม่ต้องพูดถึง กับข้าว ดู อืม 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 อร่อย น้ำพริกดำ ช่วงนี้แบบเน็ตไม่ค่อยแรงอะ ลงคลิป ยาวไม่ค่อยได้เลย หรือว่าเราลงคลิปบ่อยไม่รู้ มันลงทุกวันทุกวันอย่างนี้ค่ะ อืม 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 เจ็บเหลือแล้วค่ะ ใส่ ได้เยอะมากแบบน้องเขาน่าจะยัดเข้าไปเนาะ เหมือนแน่นมากเลยอะข้างในอะดู เมื่อไรจะหมดเนี่ย กินได้ประมาณสามมื้อเลยนะเนี่ย ดูหน่อไม้ อืม อืมอืม อืม นี่นะคะ อืม ช่วงนี้ได้กินรุ่นเนียนดองทุกวันแล้วค่ะ อืม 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 นะ ค่ะ อืม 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 เนี่ย เปลือกนี่ถ้าเก็บไม่ได้กินได้นะคะ ดู อืม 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 อีกคำนะ ใส่นี่ไปด้วย อืม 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 นี่ไง อืม อืม กินเสร็จแล้วนะคะ เอาไปเลยเนาะขอบคุณทางด้านเดินหนาบ๊ายบาย